สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับกิ่งอีกแล้วนะคะ วันนี้กิ่งมีรถกระบะใช้งานนะคะ 4 ประตูสวยๆ คันนี้มารีวิวให้ลูกค้าทุกท่านได้รับชมกันนะคะ คันนี้นะคะเป็น Nissan Navara นะคะ 2.5e ปี 2017 นะคะ คันนี้ ราคาตั้งขายของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ 459,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เครดิตดี ดาว 0%ผ่อนนาน 84 งวดนะคะ ผ่อนตก ต่อเดือนนะคะอยู่ที่ประมาณ 9,000 นะคะ ลูกค้า คันนี้น่าเล่นมากๆเลยนะคะ เป็นตัวนิสสันเนาะนาวาร่า 2.5e นะคะ สีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะตัวไฟด้านหน้าของเขานะคะ เป็นไฟ multi-reflector นะคะ หลอดดวงไฟนะคะ ไฟแท้ไฟเดิมจากศูนย์ทางโรงงานเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ ตัวหลอดไฟไม่มีคราบเหลืองไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ไม่มีละอองน้ำต่างๆนะคะ ตัวกระจังด้านหน้านะคะ ตกแต่งด้วยโครเมียม ล้อมรอบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีตัวระบายความร้อนอยู่ตรงกลาง ด้านหน้ารถให้แบบนี้นะคะ พร้อมตรานิสสันโครเมียมให้สวยๆเลยนะคะ นี่นะคะตัวไฟ ใหม่ๆสวยๆเลยนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ไม่มีคราบเหลืองรอยหยดน้ำนะคะ คันนี้เขาจะมาพร้อมไฟตัดหมอกให้นะคะ แต่งสเกิร์ตตรงซุ้มล้อมาให้นะคะ สวยๆแบบนี้เลย นะคะ ท่านไหนที่สนใจก็ สอบถามรายละเอียดกันได้นะคะ มาพร้อมกับตัวล้อแม็กสีดำนะคะ หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ตัว ล้อแม็กนะคะ เป็นแม็กขอบ 16 นะคะ ดอกยางแน่นๆ ยางใหญ่ๆ แบบนี้เลยนะคะ สายลุย สาย ใช้งานนะคะ ต้องจัดคันนี้แล้วนะคะ นี่นะคะ ตัวล้อนะคะใช้งานได้อีกยาวๆเลยเนาะ นี่นะคะ โครงสร้างภายในเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูชัดๆนะคะ โครงสร้างด้านในไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ดูแข็งแรงหัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับ ตัวโช้คต่างๆนะคะ ไม่มีรอยรั่วซึมหรือการไหลเยิ้มของน้ำมันหรือของเหลวต่างๆนะคะ นี่นะคะ โครงสร้างโดยรวม จะประมาณนี้เลยนะคะ บันไดด้านข้างนะคะ มีมาให้นะคะ สีใหม่สีสวยเดิมแท้จากทางโรงงานมาพร้อมกับตัวคิ้วกันศาสตร์นะคะ ด้านบน ตัวกระจกนะคะ บานแท้บานเดิมไม่มีการเปลี่ยนนะคะ ตานิสสันป้ายมก.ต่างๆนะคะ นี่นะคะ เดิมแท้ทุกจุดทุกมุมเลยนะคะ ถ่ายให้เห็นกันชัดๆเลย สเกิร์ต ตรงซุ้มล้อนะคะ แต่งมาให้ตรงด้านหลังนะคะ ตัวกันชนด้านหลังยังอยู่ครบนะคะ สัญลักษณ์นาวาร่า นี่นะคะ ใหม่ๆสวยๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ รุ่นนี้นะคะ ความพิเศษของเขาก็คือจะเป็นรุ่นเดียวนะคะที่มีตัวล็อกนะคะ ล็อกฝาท้ายเนาะกันขโมยนะคะ สามารถล็อกได้ ฝาท้ายฝาเดิมจากทางศูนย์ทางโรงงานนะคะ ไฟท้ายเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวดีไซน์ เป็นตัวรถสีขาวนะคะ ไฟท้ายสีแดง ตัดมาให้กันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าว เหลี่ยมสันยังดูคมชัดนะคะ ตัวแม็กไลเนอร์นะคะ มีมาให้ตรานิสสันเดิมแท้นะคะ ไม่มีการแตกการคดงอนะคะ สวยๆเลย นี่นะคะ รอบคันรูปทรงสัดส่วนนะคะ ยังดูใหม่ดูสวยนะคะสำหรับตัวนิสสันนาวาร่านะคะ 2.5e ปี 2017 คันนี้นะคะ ราคาเพียง 459,000 เท่านั้นเองนะคะ ระยะการใช้งานน้อยมากๆนะคะ แค่ 90,000 กว่าโลนะคะ หากท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ 0820726152 นะคะ เซลล์กิ่งเพชรยนต์ยินดีให้คำปรึกษาลูกค้านะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ โทรมาสอบถามกันก่อนได้มาดูที่ตัวรถกันบ้างนะคะ ภายในตัวรถเป็น two-tone นะคะ เป็นสีเทาเนาะเรียกเป็นสีเทาตัดกับสีเบจนะคะ ใหม่ๆสวยๆแบบนี้เลย ตัวเบาะมาพร้อมเบาะหนังนะคะ รูปทรงการดีไซน์ มีความเว้าความโค้งนะคะ รอยเย็บรอยตะเข็บของตัวเบาะไม่มีรอยแตกรอยขาดนะคะ ไม่มีการปริเลย ใหม่ๆตึงๆเลยนะคะ นี่นะคะ ถ้าตัวเบาะก็จะประมาณนี้นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ manual นะคะ เกียร์ manual 6 speed พวงมาลัย เป็นตัวหนังสีเทาแบบนี้นะคะ สามก้านสวยๆเลย ตาสัญลักษณ์นิสสันยังอยู่ครบนะคะ เสียดายวันนี้ไม่ได้หยิบกุญแจมาด้วยนะคะ ไม่ได้เปิดตัวเครื่องให้ดูเนาะ พามาดูตัวรถคร่าวๆนะคะ ภายในฟังก์ชันก็จะประมาณนี้นะคะ ตัวเครื่องเล่นวิทยุต่างๆ ใช้งานได้ตามปกตินะคะแอร์อนาล็อกปรับมือนะคะ รูปทรงการดีไซน์ของตัว เกียร์เนาะก็จะดีไซน์ออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นเกียร์ 6 speed manual นะคะ นี่นะคะ รูปทรงภายในสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตรงด้านข้างประตูของเขาก็เป็น two-tone ให้แบบนี้นะคะ ตัดกันดีมากๆเลยนะคะ สีเบจสีเทานะคะ โครงสร้างประตูนะคะ เดิมแท้จากศูนย์ทางโรงงานเลย นะคะ ไม่มีรอยแกะรอยขยับของหัวน็อตนะคะ ตัวเชื่อมระหว่างประตูและตัวรถนะคะ นี่ถ่ายดูกันชัดๆเลยนะคะรถไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำอย่างแน่นอนนะคะการันตีโครงสร้างได้เลย ถ้าลูกค้าสนใจคันนี้นะคะเครดิตดีฟรีดาวได้เลยนะคะลูกค้า นี่ก็จะเป็นด้านหลังห้องผู้โดยสารนะคะ เป็นเบาะหนัง เช่นเดียวกันนะคะสีเบจสวยๆเลยเบาะหนังตึงไม่มีรอยย่นรอยขาดไม่มีการปริของตัวตะเข็บนะคะ นี่นะคะตรง กลางด้านหลังเขาก็จะมีช่องแอร์มาให้ด้วยนะคะ สะดวกสบายต่อการใช้งานนะคะรถกว้าง นั่งแล้วไม่อึดอัดอย่างแน่นอนสำหรับ4ประตูคันนี้นะคะ เช่นเดิมค่ะรอยต่อรอยเชื่อมประตูต่างๆนะคะหัวน็อตเดิมๆไม่มีการเปลี่ยนการแกะนะคะ เม็ดอาร์คเรียงกันกลมสวยนะคะยังคงชัดเจนนะคะทุกมุมทุกจุดเลย นี่นะคะหัวน็อตถ่ายให้ดูกันชัดๆซูมให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ รถไม่มีการเปลี่ยนอะไหล่มาอย่างแน่นอนนะคะรถของเราเป็นรถหน่วยงานนะคะปลดระวางมานะคะ การันตีโครงสร้างได้ทุกคันนะคะรถไม่มีการตัดแต่งตัดต่อเครื่องนะคะไม่แท้ไม่เดิมจากทางศูนย์ทางโรงงานเลย เดี๋ยวต่อมาจะพาไปดูห้องเครื่องนะคะว่าภายในห้องเครื่องจะเป็นยังไงบ้างนะคะมาต่อกันที่ห้องเครื่องคันนี้กันบ้างนะคะตัวเครื่องนะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ นี่นะคะห้องเครื่องใหม่ๆสวยๆเลยเป็นเครื่อง 2005 นะคะสำหรับเครื่องนิสสันคันนี้นะคะ เป็นตัว Navara 2.5e นะคะ ตัวแบตเตอรี่ต่างๆยังดูใหม่นะคะ หัวน็อตต่างๆพร้อมใช้งานนะคะ ไม่มีรอยบวมไม่มีรอยแตกของตัวแบตเตอรี่นะคะ จุดอื่นๆมุมอื่นๆยังดูใหม่ดูสวยนะคะโครงสร้าง นี่นะคะคานด้านหน้านะคะฝั่งขวาหัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะเม็ดอาร์คเรียงกันกลมสวย นะ นี่นะคะ ตัวนี้มันจะเป็นตัว ล็อกกระจกล็อกฝากระโปรงนะคะขอโทษที พร้อมใช้งานนะคะแข็งแรงแบบนี้เลย ทุกมุมทุกจุดนะคะโครงสร้างไม่มีการคดงอไม่มีรอยแตกนะคะ การันตีโครงสร้างได้เลยไม่มีพลิกคว่ำชนหนัก ไม่มีจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะเม็ดอาร์คเรียงกันกลมสวย นี่นะคะตัวเชื่อมระหว่างตัว รถกับฝากระโปรงนะคะหัวน็อตใหม่ๆเดิมๆนะคะเหลี่ยม ความเหลี่ยมของตัวน็อตนะคะ ยังดูใหม่ดูสวยนะคะ นี่นะคะ ฝากระโปรงเดิมแท้จากทางศูนย์ทางโรงงานนะคะ เม็ดอาร์คเรียงกันกลมสวยนะคะ รถเป็นสีแท้สีเดิมไม่มีการเปลี่ยนสีนะคะ การันตีให้ทุกมุมทุกจุดนะคะ รถของเราเดิมแท้สวยงามแน่นอนนะคะ เป็นรถจากหน่วยงาน นี่นะคะ หัวน็อตเดิมแท้ นะคะ ภายในห้องเครื่องก็ไม่มีการไหลเยิ้มไม่มีรั่วซึมของน้ำมันเครื่องของเหลวต่างๆนะคะ ตัวเครื่องก็พร้อมใช้งานนะคะ ตัวจุด mark ตัว QC ต่างๆนะคะ ยังอยู่นะคะ mark นอก mark ในเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ รถของเราการันตีโครงสร้างให้นะคะ ท่านไหนที่เห็นคลิปนี้แล้วนะคะ สนใจกำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานนะคะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ Nissan Navara 2.5e นะคะ ปี 2017 คันนี้นะคะ เลขไมล์น้อยด้วย นะคะ เลขไมล์แค่ 90,000 นิดๆเองนะคะ ราคา คันนี้อยู่ที่ 440,000 459,000 นะคะ ถ้าสนใจก็โทรติดต่อมาสอบถามกันได้นะคะ เดี๋ยวกิ่งจะแปะลิงก์ ช่องทางการติดต่อไว้ให้ใต้คลิปนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ